ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อิทธิพลจากชาติตะวันตก ทั้งด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมการก่อสร้างรูปแบบใหม่ ได้เข้ามายังประเทศไทย โดยเฉพาะวิทยาการในการก่อสร้างแบบใช้คอนกรีตเสริมเหล็ก การใช้งานช่วงแรกเริ่มใช้กับเสา คานและพื้นชั้นล่าง เพื่อเสริมความมั่นคงแข็งแรงในส่วนรับน้ำหนัก ส่วนพื้นชั้นบนยังคงใช้โครงสร้างไม้ รูปทรงอาคารจึงยังไม่แตกต่างจากเดิมที่ใช้ระบบผนังรับน้ำหนัก เมื่อช่างท้องถิ่นเริ่มมีความชำนาญมากขึ้น จึงพัฒนารูปแบบการก่อสร้างให้มีความหลากหลาย เช่น รูปแบบหลังคาเป็นยอดโดม ผนังโค้ง หรือมีกันศาสตร์ ทำให้โครงสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 มีรูปทรงที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย